ไอเตา เตาหน้าตาแบบเนี้ยแอลกอฮอล์แบบนี้นะ ลองดูว่ามันจะหุงข้าวสุกไหมนะ โอเค ลองเลย เปิดฝาก่อน มันใช้แอลกอฮอล์นะคะ ก็คือความเข้มข้นเนี่ย ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว้า ไฟติดแล้ว ตอนนี้ที่ข้าว ข้าวใส่นิดหนึ่ง เดี๋ยว ล้างความสกปรก ชัวร์ เราไม่ได้ตั้งใจทำลายสิ่ง ใส่น้ำไปเลย อยากกินข้าวแฉะ ข้าวไม่แฉะ ตามใจชอบเลย ส่วนตัวเนี่ยดิฉันชอบข้าวแข็งนะคะ ไม่ชอบแฉะนะ ก็นึ่งนะคะ เราก็จะใส่น้ำไปในหม้อนี้ นึ่งไงนึ่ง ไฟเลย อ่ะ นึ่งลงไป โอเค รอ สวยเลย นี่ ยี่สิบนาทีในการในการนึ่ง ไม่แฉะไม่แข็งนะคะ กำลังดีเลยนะ ทอดไข่ดาวก่อน นะ ทอดไป ทอดไป ไข่ มันติดกระทะอะจ้ะ ดูดิ ไข่มันติดกระทะสภาพก็เลยเป็นแบบเนี้ย <laughs> พริกกระเทียมทุบเลย หมูสับ เพราะมันคือกะเพราหมูสับ ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพรานะคะ จะใส่โหระพาไม่ได้นะคะ นะ ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพรา ใส่ไปเลยนะคะ อืม เหมือนอร่อยอ่ะ อร่อยมั้ง <laughs> สรุปเตาแอลกอฮอล์ หุงข้าวได้ทำกับข้าวได้ ก็โอเคค่ะ สำหรับเวลาไม่มี เอ่อ เตาแก๊สหรือไฟฟ้าใช้ก็ เตาแอลกอฮอล์นี้ใช้ได้เลย